เปิดอาชีพเก่าเบลล่า ราณี ก่อนเข้าวงการยืนทำงานทั้งวันได้แค่ 300 เป็นนางเอกขวัญใจของคนทั้งประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับเบลล่า ราณี แคมเปน แต่กว่าจะเป็นซุปตาร์จนถึงวันนี้ เบลล่าผ่านอะไรมาในชีวิตมาเยอะมาก โดยก่อนหน้านี้เธอได้เล่าชีวิตในวัยเด็กให้ฟังผ่านรายการ สวิตให้ฟังว่า สมัยเริ่มทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟตามห้างในช่วงม.4 ต้องยืนทั้งวัน 7-8 ชั่วโมง แทบไม่ได้พัก เงินที่ได้ก็ใช่ว่าจะมากมาย ทำให้รู้จักคุณค่าของเงินแต่ละบาท ไม่ได้หามาง่ายๆเลยจริงๆ เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ในร้านไอศกรีมชื่อดัง เพราะไม่อยากรบกวนเงินพ่อแม่ ในตอนนี้เบลล่ากับงานในวงการบันเทิง ค่าตัวของเธอนั้นหากเล่นละครจะอยู่ที่ 80,000 บาทต่อตอน งานโฆษณาจะเริ่มต้นที่ 9 ล้านบาทต่อชิ้น และสำหรับงานอีเวนท์ที่อยู่ประมาณ 200,000 บาทต่อครั้ง และเมื่อต้นปีที่ผ่านมา มีกระแสข่าวลือว่าเบลล่านั้นรับงานโฆษณากว่า 20 ตัวเลยทีเดียว